สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเพิ่งกลับมาจากตะลอนชมวิวค่ะทุกคน <laughs> ไปพักผ่อนสมองค่ะ ไปกินข้าวข้างนอกค่ะเพิ่งกลับมาล่ะค่ะ ได้บักอึมาหน่วยหนึ่งค่ะทุกคน กะว่าจะเฮ็ดบวชบักอึเนาะค่ะยายเพ็ญน่ะหั่นเป็นชิ้นๆแต่ค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลยายเพ็ญก็เตรียมเรียบร้อยค่ะ กะทิกล่องหนึ่ง ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและนอกประเทศคอมเมนต์หรือบ่คอมเมนต์เด้อค่ะยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะค่ะยายเพ็ญก็อ่านแล้วก็ซึ้งใจค่ะบอกตรงๆว่าซึ้งใจเด้อค่ะเด้อหน้าก็ยังบวมอยู่เด้อค่ะเด้อ <laughs> ยังบวมอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญน่ะเมื่อคืนก็ กินยาค่ะ ยาไมเกรนค่ะยาทั้งยาไมเกรนทั้งยานอนหลับค่ะทุกคน ได้นอนแน่ค่ะ นอนดึกซุมื้อ <laughs> หลังจากตอบ เอฟ ซี แล้วยายเพ็ญก็ นอนละค่ะ ก็ว่าสิหั่นล่ะค่ะทุกคนหั่นให้มันเร็วๆนะคะ หั่นไปละคือนึงเอ้ยนึกได้ค่ะว่ายังบ่ทันได้ทักทายกับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะ กะว่าจะเฮ็ดหมดนี่ล่ะค่ะ ก็สิเอาไปให้แม่กินนำล่ะค่ะทุกคน อยู่บ้านผู้เดียวค่ะ กลับมากะ สามียายเพ็ญน่ะไปแล้ว ค่ะ ยายเพ็ญน่ะออกไปก่อนเนาะค่ะ ไปไผไปมัน กำลังอยู่ในช่วง ทำใจเด้อค่ะเด้อ เสียงก็สิดังแน่เด้อค่ะ มี เอฟ ซี เนาะ บางคนเพิ่นก็ บอกยายเพ็ญค่ะว่า หาใหม่โลดว่าซั่นว่า มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะเนาะ <laughs> หาใหม่โลดว่าซั่นบอกยายเพ็ญค่ะทุกคน กราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ยังคา ทะเบียนสมรสอยู่ค่ะทุกคน <laughs> ถ้าหลังจากนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้า เอ่อ บ่กลับมาอีหลีนะคะทุกคนค่ะ ก็ ก็บ่แน่ล่ะค่ะทุกคนบ่แน่เนาะ <laughs> บ่แน่ แต่ว่าตอนนี้ก็ มีทะเบียนสมรสเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็บ่ อ่า กล้าสิเฮ็ดแบบนั้นล่ะค่ะทุกคนคันเฮ็ดก็สิกลายเป็นว่ายายเพ็ญน่ะ คบชู้แม่นบ่ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่ายังบ่ทันได้ หย่าเนาะค่ะเนาะค่ะ ร้อนแรงค่ะทุกคนบรรยากาศ นั่งตรงพัดลมเลยค่ะร้อน ก็คิดว่าคือสิหมดแล้วล่ะค่ะทุกคนหน้าหนาวค่ะหมดแล้วล่ะยายเพ็ญว่า บ่รู้ว่าทุกคนเห็นยายเพ็ญบ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นมืดๆเด้อค่ะเด้อค่ะ ฮ้อนอบอ้าวแต่ว่าก็ อ่าบางบางช่วงก็บดเนี่ยค่ะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้ ภายในตัวบ้านยายเพ็ญก็สิมืดๆนะคะ บางคนก็ถามยายเพ็ญเนาะ ก็ยังมีเด้อค่ะ เอฟ ซี ใหม่ที่ติดตามยายเพ็ญนะคะ เพิ่นก็ยังบ่ทันรู้ว่ายายเพ็ญน่ะอยู่จังหวัดใดก็ยังมีถามเข้ามาเนาะค่ะเนาะว่ายายเพ็ญน่ะ เป็นคนไสอยู่จังหวัดใดว่าซั่น ยายเพ็ญน่ะอยู่มหาสารคามเด้อค่ะเด้อค่ะ คนมหาสารคามค่ะ แล้วล่ะค่ะทุกคน เพราะว่ายายเพ็ญน่ะเฮ็ดไปแล้ว ค่ะเครื่องหนึ่งค่ะ มันกินกับใหญ่ ยอมรับว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงทำใจเด้อค่ะเด้อ <laughs> ทำใจค่ะทุกคนค่ะ ก็ไปแช่น้ำปูนเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็พยายามที่สิเว้าถึงเราน้อยที่สุดล่ะค่ะ มันจังบ่บ่เครียดแฮงเนาะค่ะเนาะ <laughs> ตกไกลคือกันเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญมื้อนี้ ไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศร้อนแต่ว่าบดๆบดๆแดดๆนะคะทุกคนค่ะบ้านยายเพ็ญตอนนี้ เบิ่งว่ามันสิมันบ่เนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะปื้อหน่วยหนึ่งค่ะ เบิ่งว่าฝีมือยายเพ็ญสิเป็นจั่งใด เพราะว่า โดนๆค่ะทุกคนโดนๆยายเพ็ญสิสิบวชนะคะ ส่วนมากก็สิซื้อกินค่ะ แต่ว่ากล้วยบวชชีนี่บ่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่ายายเพ็ญน่ะมักกล้วยบวชชีนะคะทุกคน ค่ะ มักกล้วยบวชชีมักอ่า มักสาคูไปจั่งซั้นล่ะค่ะยายเพ็ญค่ะ มื้อนี้ก็มาทักทายเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาทักทายค่ะ คันสิบ่มาก็ย้าน เอฟ ซี คิดฮอดคิดถึงยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งยายเพ็ญก็อ่า เหงาคือกันค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็กลับมาจั่งซี้ก็อยู่ผู้เดียวล่ะค่ะ อ่า ก็บ่รู้ว่าสิกลับมายามใดเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่แต่พูดถึงว่าถ้าเรายังบ่ทันมายายเพ็ญก็บ่หลับคือเก่าล่ะค่ะทุกคนค่ะต้องคอยเปิดบ้านปิดบ้านคือเก่าล่ะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะเด้อที่ให้ยายเพ็ญน่ะค่ะ ก็ยอมรับว่าช่วงนี้ยายเพ็ญน่ะอยู่ในช่วง hurt ค่ะ hurt สุดๆค่ะ ทำใจค่ะอยู่ในช่วงทำใจ <laughs> เว้าแล้วก็น้ำตาสิไหล <laughs> มันก็สิเศร้าแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะ แต่ว่าคิดว่า อ่า สักพัก ใหญ่หนึ่งก็คือสิผ่านไปได้ด้วยดีแล้วค่ะ มื้อวาน เรากลับมายายเพ็ญก็ บ่เว้าบ่ถามค่ะ มาก็เห็นซื้อของนั่นนี่มาเข้าตู้เลานั่นล่ะค่ะ ยายเพ็ญก็ บ่ถามค่ะ เลาบ่ถามยายเพ็ญก็แสดงว่าเลาก็บ่อยากเว้าอยากคุยกับยายเพ็ญคือกันน่ะค่ะทุกคนค่ะ มันก็เป็นอิหยังที่แบบ ทรมานแหละค่ะทุกคนยอมรับว่าทรมานค่ะ เว้ามาแล้วเศร้า <laughs> ยายยายเพ็ญก็มาทักทายพี่น้องแป๊บๆเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่งกลับมาล่ะค่ะทุกคนค่ะ ไปข้างนอกล่ะค่ะไปพักผ่อนล่ะค่ะ ยายเพ็ญก็ได้นี่ล่ะค่ะมื้ออื้อค่ะกะว่าสิเฮ็ดบวชมื้ออื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะสวัสดีค่ะ